สาร A และสาร B เป็นสารที่ไม่ระเหย และไม่แตกตัวเป็นไอออน ถ้านำสาร A และสาร B อย่างละ หนึ่งร้อย กรัม ต่างนำมาละลายน้ำ สามร้อย กรัม จนได้สารละลาย A และสารละลาย B ให้มวลโมเลกุลของ A เท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง B เท่ากับ เก้าสิบหก เค บี ของน้ำเท่ากับ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียสต่อโมล แล้วก็ค่า เค เอฟ ของน้ำเท่ากับ หนึ่งจุดแปดหก องศาเซลเซียสต่อโมล จากโจทย์ข้อนี้นะคะน้องๆก็จะเห็นว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสมบัติ colligative ใช่ไหมคะ ก็เดี๋ยวพี่จะลองพูดเรื่องสมบัติ colligative ให้ฟังคร่าวๆก่อนนะคะ ก็คือ สมมุติว่าเรามีสารบริสุทธิ์ ตัวหนึ่งสมมติว่าพี่ให้เป็นน้ำแล้วกันนะคะ สมมติว่าอันนี้เป็นน้ำเนาะ น้ำเนี่ยก็จะมีจุดเดือดอยู่ที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียส แล้วก็จุดหลอมจุดเยือกแข็งที่ศูนย์องศาเซลเซียสใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดแต่ว่าถ้าสมมติว่าเรานำน้ำเนี่ยมาละลายน้ำตาล หรือว่าสารที่มันไม่ระเหยแล้วก็ไม่แตกตัวเป็นไอออนเนี่ยเราก็จะได้สารละลายออกมา ซึ่งสารละลายนั้นเนี่ยก็จะมี จุดเดือด สูงขึ้น แล้วก็จุดเยือกแข็งต่ำลง อันนี้คือสารละลายนะคะ ก็นี่เห็นป่าวว่ามันจะมี จุดเดือดเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็จุดเยือกแข็งต่ำลง ซึ่งตรงนี้เนี่ย เดลต้า T ตรงนี้นะคะก็คือ เออเหมือน อุณหภูมิของจุดเดือดที่มันสูงขึ้นเนี่ยมันสูงไปเท่าไหร่ หรือว่าจุดเยือกแข็งเนี่ยต่ำลงไปเท่าไหร่เนี่ยมันก็มีสูตรคำนวณ ซึ่งเราให้เดลต้า ที บี เป็นจุดเดือดที่เพิ่มขึ้นไปนะคะ ก็จะเท่ากับ เค บี คูณกับ M ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นจุดเยือกแข็งเราก็ใช้เป็น ที เอฟ นะคะ ก็จะได้เป็น เค เอฟ คูณกับ M คราวนี้ไอตัว เค บี หรือว่า เค เอฟ เนี่ยนะคะ มันจะเป็นค่าคงที่ของตัวทำละลายแต่ละตัวอย่างในที่นี้ก็จะเป็นของน้ำ ส่วน M ก็คือโมแลล หรือว่าความเข้มข้นของสารตัวนั้นเป็นโมแลล โมแลลหรือว่าเรา โมลต่อกิโลกรัม นะคะ โมแลลก็คือหน่วยความเข้มข้นของสาร โดยที่จะมีตัวทำละลายกี่โมลใน จะมีตัวถูกละลายกี่โมลในตัวทำละลายหนึ่งกิโลกรัม โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้ เขาบอกว่าสาร A ให้สาร A แล้วก็สารสาร B มา แล้วเขาก็ เดี๋ยวพี่จะสรุปโจทย์ให้ฟังคร่าวๆ เขาบอกว่าเขามี สาร A กับ สาร B อย่างละหนึ่งร้อยกรัม เสร็จปุ๊บเขาเอาไปบวกน้ำ สามร้อยกรัม ทั้งคู่เลยเอาไปบวกน้ำสามร้อยกรัม มันก็จะได้เป็นสารละลายออกมาใช่ปะคะ เป็น สารละลาย A แล้วก็ สารละลาย B คราวนี้เนี่ยเขาก็กำหนดค่าทุกอย่างมาให้หมดเรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็ให้เรามาเลือกว่าข้อใดถูกต้อง ซึ่งการที่เราจะสามารถเลือกข้อใดถูกต้องตรงนี้ได้เนี่ย เราลองมาดูก่อนว่าข้อใดถูกของเขาทั้งสี่ข้อมี ข้อความว่าอย่างไรบ้างนะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าจุดเดือดของสาร A สูงกว่าสาร B อยู่หนึ่งองศาเซลเซียส ข้อสอง จุดเยือกแข็งของ A ต่ำกว่า B อยู่ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส ข้อสาม ถ้าต้องการให้จุดเดือดของสาร A เท่ากับ B ต้องเพิ่มสาร A อีกหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ข้อสี่ ถ้าต้องการให้จุดเยือกแข็งของ A เท่ากับ B ต้อง ต้องเพิ่มน้ำลงในสารละลาย A อีกสามร้อยกรัม คราวนี้เราก็รู้แล้วว่ามันเกี่ยวกับแบบจุดเดือดจุดเยือกแข็งที่เพิ่มขึ้นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นจากที่พี่บอกเราไปเมื่อกี้ว่า ตรงนี้เขาจะพูดถึงเพิ่มไปกี่องศาเพิ่มไปกี่องศาเราจำเป็นที่จะต้องรู้ว่ามันกี่โมลแล้วเสียก่อน เพราะฉะนั้นนะคะเราก็ลองมาคิดดูว่า สาร A ของเราอันนี้เป็นโมลของ A โมลก็คือ เขียนโน้ตไว้ โมล มันเท่ากับ โมลต่อกิโลกรัมเพราะฉะนั้นเราต้องดูก่อนว่าสาร A หนึ่งร้อยกรัมเนี่ยเป็นกี่โมลถ้าสาร A หนึ่งร้อย กรัม ก็ต้องส่วนด้วยมวลโมเลกุลของ A ซึ่งจากโจทย์กำหนดให้มวลโมเลกุลของ A เท่ากับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองกรัม อันนี้ก็ได้ออกมาเป็นก็จะเป็นโมลแล้วนะคะ แล้วคราวนี้เราก็มาดูข้างล่างเนาะข้างล่างก็คือส่วนด้วยตัวทำละลายเน้นนะคะว่าเป็นตัวทำละลายไม่ใช่สารละลายเพราะฉะนั้นตัวทำละลายในที่นี้ก็คือ สามร้อยกรัมก็คือใช้น้ำ แต่เราต้องเทียบตัวทำละลายหนึ่งกิโลกรัมก็เลยต้องส่วนด้วยพัน กรัม เราก็ คิดเลขออกมาปุ๊บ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 เราก็จะได้ว่า เราก็จะได้ว่า เราคง เออเราก็จะลองติดค่า A เอาไว้ก่อนนะคะติดค่า A เอาไว้ก่อนแล้วก็มาดู เอ็ม บี บ้าง เอ็ม บี ก็คือโมลาของ สาร B นะคะก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยกรัมเหมือนกันใช้ B หนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ B มีมวลโมเลกุลเท่าไหร่คะ จากโจทย์บอกว่า B มีโมเลกุลเท่ากับเก้าสิบหกกรัม ส่วนด้วยตัวทำละลายตัวทำละลายของ B ก็คือน้ำสามร้อยกรัมเหมือนกันเนาะ สามร้อยกรัม ส่วนด้วย หนึ่งพัน กรัม โอเคนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราเอา ลองเปรียบเทียบ A กับ B ดูถ้าเราเอา เอ็ม เอ ส่วนด้วย เอ็ม บี ก็จะได้ว่า เท่ากับหนึ่งต่อสอง ก็คือเอาสองอันนี้มา ตัดกัน เพราะฉะนั้นการที่ M เอ็ม เอ ส่วนด้วย เอ็ม บี เท่ากับหนึ่งต่อสองเนี่ยหมายความว่า สาร B มีความเข้มข้นเป็นสองเท่าของสาร A ถูกไหมคะ ถ้าสาร B อ่ะดูนะคะจากการที่ เอ็ม เอ ส่วนด้วย เอ็ม บี เท่ากับหนึ่งส่วนสองเราก็จะได้ว่า B มี ความเข้มข้น เป็นสองเท่า ของ A โอเค พอเราได้อย่างนี้แล้ว เราลองมาดู choice ของเรา choice ของเราเนี่ยเขาบอกว่าจุดเดือดของสาร A สูงกว่า B แค่ตรงนี้ก็ผิดแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าสาร B อ่ะมีความเข้มข้นมากกว่า ถ้า M มากกว่า จุดเดือดก็จะต้องมากกว่าด้วย โอเคนะคะ เพราะว่า delta T เท่ากับ เค บี คูณ M ดังนั้นถ้า M มากกว่า delta B ก็ต้องมากกว่าด้วย เพราะฉะนั้น จากข้อนี้ถ้า B มีความเข้มข้นเป็นสองเท่าของ A จุดเดือดของ B ก็ต้องสูงกว่า A ไม่ใช่ A สูงกว่า B อันนี้ก็ผิดโดยที่ไม่ต้องคิดเลยว่าหนึ่งองศาหรือเปล่า ข้อสอง จุดเยือกแข็งของ A ต่ำกว่า B อยู่ ศูนย์จุดห้า คราวนี้ก็ลองมาดูอันนี้ค่ะ ถ้า M มาก delta ที เอฟ ก็ต้องมากด้วย ถ้า delta ที เอฟ มากก็แปลว่ามันจะจุดเยือกแข็งต่ำมากใช่ไหมคะ ดังนั้นการที่ B มีความเข้มข้นมากกว่า A อยู่สองเท่า หมายความว่า B จะต้องมีจุดเยือกแข็งต่ำกว่า A เพราะฉะนั้นเขาบอกว่า A ต่ำกว่า B อันนี้ก็ ผิด โอเค แล้วคราวนี้เขาบอกว่าถ้าต้องการให้จุดเดือดของ A เท่ากับ B ต้องเพิ่มสาร A อีกหนึ่งร้อยกรัม การเพิ่มสาร A อีกหนึ่งร้อยกรัม ก็เหมือนกับตอนตอนแรกเราดูก่อน ตอนแรกเรามีสาร A อยู่หนึ่งร้อยกรัม ถ้าเราเพิ่มอีกหนึ่งร้อยกรัม ก็คือการเพิ่มไปอีกเป็นสองเท่า ถ้าเพิ่มเป็นสองเท่าเนี่ย ความเข้มข้นของ A ก็จะต้องเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า ซึ่งมันก็ถ้า A มีความเข้มข้นเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า มันก็จะเท่ากับความเข้มข้นของ B ใช่ปะ เพราะว่า B มีความเข้มข้นเป็นสองเท่าของ A ดังนั้นถ้าเราเพิ่ม A ขึ้นเป็นสองเท่า เพิ่ม ความเข้มข้น A เป็น สองเท่า มันจะเท่ากับ ความเข้มข้นของ B ซึ่งถ้าความเข้มข้นของ A A เท่ากับ B แล้วเนี่ย เราก็สามารถที่จะแปลได้ว่า delta T มันก็จะเท่ากันด้วย Delta ที บี ก็จะเท่ากันด้วย โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นแสดงว่าข้อสามเนี่ยถูกต้อง เพราะการเพิ่มหนึ่งกรัมร้อยกรัมก็คือทำให้กลายเป็นสองเท่าเนาะ พอเริ่มต้นอ่ะเราก็มี A อยู่ร้อยกรัมอยู่แล้ว คราวนี้เรามาดูว่าข้อสี่ผิดยังไง ข้อสี่เนี่ยผิดตรงที่ว่าเขาบอกว่าถ้าต้องการให้จุดเยือกแข็งของ A เท่ากับสารละลาย B ต้องเติมน้ำลงในสารละลาย A อีกสามร้อยกรัม อ่ะเรามาดูนะคะ เรามีสารน้ำอยู่สามร้อยกรัมแล้ว ถ้าเราเติมน้ำไปอีกสามร้อยกรัม เพิ่มน้ำสามร้อยกรัม จะเกิดอะไรขึ้น การเพิ่มน้ำสามร้อยกรัม มันจะทำให้เจือจาง ถ้า A เจือจางกว่า B จุดเยือกแข็ง เขียนตรงนี้แล้วกัน จุดเยือกแข็งของ A ก็จะสูงกว่า B จริงไหมคะ จากที่พี่บอกพวกเราไปตรงนี้ว่า delta T มันเท่ากับ K คูณกับ M เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้จุดเยือกแข็งมันเพิ่มขึ้นเนี่ย เราก็ต้องให้มันเจือจางลง แต่ถ้าเราอยากให้จุดเยือกแข็งมันต่ำลง เราก็ต้องให้มันเข้มข้นขึ้น การเติมน้ำเป็นการทำให้เจือจาง เพราะฉะนั้นเมื่อการเติมน้ำเป็นการทำให้เจือจาง จุดเยือกแข็งของ A มันก็ A ก็จะยิ่งเจือจาง ถูกปะ พอ A เจือจาง A จะไปเท่ากับ B ได้ไหม ก็ไม่ได้ อันนี้ผิด เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกคือข้อสามค่ะ จากโจทย์ข้อนี้ โจทย์อยู่ไหน โอเค จากโจทย์ข้อนี้ พอเราอ่านโจทย์เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็ต้องรู้แล้วว่ามันอะต้องการจะพูดถึงสมบัติ colligative ถ้าเขาต้องการจะพูดถึงสมบัติ colligative สิ่งที่เราควรรู้ก็คือ delta ที บี เท่ากับ เค บี คูณ M delta ที เอฟ เท่ากับ เค เอฟ คูณ M ก็คือจุดเยือกแข็งที่อุณหภูมิ อุณหภูมิของจุดเดือดที่เปลี่ยนแปลงไปจะเท่ากับค่า K คูณกับความเข้มข้นของสารหน่วยเป็นโมลก็คือโมลต่อกิโลกรัม เพราะฉะนั้นในโจทย์ข้อนี้เนี่ย ถ้าเราอ่านเราอ่าน choice เสร็จปุ๊บ เราต้องการจะคิดแบบวิธีตรงก็ได้ว่า A มีจุดจุดเดือดของ A กลายเป็นเท่าไหร่ แล้วก็แทน ที บี ให้เท่ากับ เค บี ของน้ำ ก็คือที่โจทย์กำหนดให้มาเท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณกับ M ของ A ซึ่ง M ของ A ก็คือได้มาจากวิธีการคิดนี่ที่พี่บอกว่าโมลก็คือเอากรัมส่วนด้วยโมล ส่วนด้วยมวลโมเลกุลเพื่อให้กลายเป็นโมล แล้วก็ส่วนด้วยทั้งหมดเนี่ยต้องเป็นตัวทำละลายก็คือน้ำ ให้เป็นกิโลกรัม ก็คิดโมลาร์ออกมาเอามาแทนได้ แล้วก็หา ที บี ที หาเดลต้า ที บี ของ A แล้วก็เดลต้า ที บี ของตัว B เนี่ยตรงๆเลยแล้วค่อยมาเทียบกันก็ได้ แต่ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะเสียเวลามากกว่าการที่เราเอามาเทียบกันแบบนี้นะคะ